เฮ้ยเฮ้ยอังเปาวันแรกได้ครับผมได้ของดีฮะมาครับยังเอาสเปนกองกลางลุกของดีมาเอ้าของดีเฉยครับอังกฤษฮะซีดีอีของดีมาเลยเว้ยอิตาลีซีเอฟไอคอนไฮไลท์อีกแล้วอะไฮไลท์อีกแล้วครับท่านโปรตุเกสเอฟพีมาว่ะไฮไลท์มาว่ะเฮ้ยสเปนซีดีไฮไลท์อีกแล้วว่ะโอ้โหเยอรมันกองกลางลุก90ขึ้นมา90ขึ้นมาเนเธอร์แลนด์และเป็นแพ็คแจกของวาเลนไทน์นะฮะ ดูกันว่าเราจะได้ของดีหรือเปล่า มาครับคาร์ดิวัล มาฮะไฮไลท์ไฮไลท์ว่ะฮะบราซิลกลางลุกฮะไอคอนและก็คือจาก้าฮะ89นะจาก้ายังดีแล้วก็อีกหนึ่งแพ็คนะฮะของสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะฮะ ฝรั่งเศสนะ CB ปารีสคนนั้นก็คือ เฮอร์นันเดสนั่นเองนะ CO ใช่ไหม กราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับแล้วก็แฟนเกม FC Mobile 24 ครับ ทาดา มี 24 ทำไมไม่รู้นะแต่ว่ามีไว้ก่อนก็ดีนะ โอเค จากที่พูดไว้ในคลิปที่แล้วนะฮะก็ เราจะมาเล่น PVP ให้กับ Top Y กันนะแต่ว่ามันมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะก็คือตรุษจีนนะก็ขออัดตรุษจีนก่อนละกันนะตรุษจีนนะมาที่หน้าหลักนะมีอังเปาให้ด้วยนะพร้อมกับฟีเรอร์พาร์ทนะของอันฟิโซเดวี่นั่นเองนะแบ็คขวาเอ้ย แบ็คซ้ายดิ ซึ่งมีอังเปาให้กับวาเลนไทน์ด้วยนะจัดไปขอดูหน่อยนะฮะว่าวาเลนไทน์เขาจะแจกอะไรนะ จัดมาฮะผม วันไทน์ปีนี้ได้แก่เงิน 200,000 และนักเตะ นิดหน่อยนะจ๊ะ และอังเปาวันแรกนะครับก็มีแจกเช่นกันเนอะไปดูกันว่าเราจะได้อะไรเนาะ เฮ้ยเฮ้ยอังเปาวันแรกได้ครับผมได้ของดีฮะ มาครับยังสเปน กองกลางลุก แอตติกฮะแอตแลนติกมินเบา ผมไม่รู้จักนะ บททดสอบมังกรนะซึ่ง มันมีไว้ทำอะไรวะโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันดูนะฮะ โอเคต่อไปนะเรา จะไปเริ่มกันที่บททดสอบมังกรด่านที่2นะฮะจะมีด่าน3ดาวให้เล่นอยู่นะแรง80นะที่เจอเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง อันนี้คือทีมของเรานั่นเองนะฮะและนะฮะนี่คือฝั่งตรงข้ามโอ้โหตรุษจีนเพียบเลย จูดนะส่งบอลให้ริเบลลี่ฮะเลี้ยงบอลนิดหน่อยนะเล็งยิงเข้าเรียบร้อยมุมขวานะฮะ เบอร์7เรียบร้อยฮะริเบลลี่เรานะเป็นตัวจี๊ดของทีมนะฮะดูนะภาพช้านะ เกือบโดนสกัดเช่นกันนะ ดูนะฝั่งตรงข้ามวิ่งเข้ามาสกัดแต่เลย เรียบร้อยฮะริเบลลี่เราประตูแรกครับ และการแข่งขันครั้งนี้ก็ถือว่าจบ ปีดปีดปีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ จบได้สูสีมาก และต่อไปนะคือด่านที่ 3 นะฮะ อยู่ที่ 3 ดาวเช่นกันนะ ไปดูกันว่ามันจะสักเท่าไหร่เชียว เอ้ยขิงไปทีนึง และนี่คือทีมฝั่งตรงข้ามนะก็ใช่เล่นนะ ไปดูกัน บอลอยู่ที่รีเบลลี่ฮะส่งให้กับโจมัสและยิงเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้โห มีเสียงเอฟเฟกต์เข้ามาด้วยนะฮะ เหนื่อยมากนะ กว่าจะมาได้สักลูกหนึ่งนะ ช่องก็โอ้โห กว่าจะเจอแบบนิ่มๆนะฮะ เมื่อกี้คือ ส่งให้แล้วก็โดนลุม3ตัวนะ แต่ก็ยังผ่านมาได้อะครับ ส่งให้โทมัสฮะ บอลว่างส่งไอ้จูดนิ่มๆแล้วปัดยิงอะโอ้โห เขี่ยยิงนะฮะลูกของจูดเบลลิงแฮมนะฮะ ดูการส่งนะของโทมัสนะฮะ ช่องว่างมากนะฮะ เพราะว่าเขาไปไล่ตามโทมัสกันหมดแล้วนะฮะเนี่ย และเกมนะฮะก็จบไปนะที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโดยสกอร์2-1นะฮะและทดเวลาไม่ใช่และเพิ่มเวลาพิเศษไปด้วยนะถือว่าหนักแน่นจริงๆนะฮะสำหรับบอทระดับตำนานนะฮะยากเย็นเหลือ ตำนานนะฮะไม่ใช่ขี้ๆนะฮะเนี่ย และด่านสุดท้ายนะฮะของบททดสอบมังกรนะฮะก็คือ mini challenge นะฮะทำ mini challenge ให้เสร็จนะฮะเพื่อปลดล็อกบททดสอบมังกรที่ระดับความยากต่ำนั่นเองนะซึ่ง เป็นยังไงไป rank 90ก็ไม่น่าจะคาเน มา คานามือเรานะฮะ และทีมเราเช่นเดิมนะฮะมาเจอกับโอ้โหฟิลโฟเดนนะออริกี้นะเอาอ่านไม่ทันหรอ ยิงเรียบร้อยฮะโอ้โหโทมัสนะฮะยิงแบบเร็วท่วงทีนะคือลูกเร็วมากนะฮะยิงตามน้ำได้สวยมากนะโทมัส ดูภาพช้านะฮะ บอลถึงประมาณแค่1จังหวะเท่านั้นนะฮะ ในประตูถึงก็นอนหงายเป็นแมวเลยคุณ บอลเร็วมากนะลูกเร็วมากนะ หมุนแล้วเตะเรียบร้อยฮะจูดเป็นลิงแฮม เรียบร้อยนะไปดูภาพช้ากันดีกว่านะฮะ นี่ฮะ คลิปนะส่งให้จูดนะ จูดเมื่อกี้ทำอะไรนะหมุนเตะนะหมายถึงว่ากลับหลังเตะเอ้ยต้องพูดยังไงหันเตะนะพักบอลแล้วก็ตวัดเขาเรียกว่าตวัดเตะนะใช่ไหมเรียกถูกหรือเปล่า นี่ส่งให้ เอาหมดเวลาโอ้โหเสียดายนะอาจจะได้อีกสักลูกนะเล่นเยอะเกินฮะก็จบไปแล้วนะสำหรับเกมนี้นะในโหมดที่อยู่ระดับบอทของความยากระดับตำนานอีกแล้วเช่นเดิมนะ และนะต่อมาก็จะเป็นบททดสอบมังกรนะเอ๊ะชื่อมันเหมือนกันหรือเปล่าบททดสอบมังกรนะนี่ก็บททดสอบมังกรเหมือนกันเอ๊ะยังไง โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มนะที่เลเวล 4ก่อนเลยนะคือน่าจะสาหัสที่สุดโดนนำ 2-0 แถมแรง 95 อีกด้วย เอาว่ะมาทดสอบกันนะว่าเราฝีมือเราจะเป็นยังไงและนี่นะคือทีมนะฮะที่เราต้องคุมใช่ไหมถ้าเป็นแบบนี้ผมก็น่าจะอาจจะชนะอยู่นะเนี่ยเฮ้ย และนี่นะก็คือทีมของเรานะที่เราจะคุมนะฮะพบนะกับทีมนี้ น่าลุกหนักเหลือเกินไปครับ เลี้ยงหลบนิดนึงมีใครอยู่ฝั่งนี้ไหม เรียบร้อยฮะกองกลางของปารีสนั่นเองนะฮะผมไม่รู้จักชื่อนะจำชื่อไม่ได้นะฮะ ดูภาพช้านะฮะ ส่งนะนิ่มๆนะจับบอลและแปะประตูเลยนะอย่างช้าๆนะคุณคือมันเขียวแป๊ดหมดนะเกมนี้ยากมากนะ คือไม่รู้ว่าจะส่งให้ใครดี แบบนี้ก็ลองๆสิครับคุณเรียบร้อยฮะกูเลยเต็ดนะกองกลางลุกไม่ใช่ใครวะเนี่ยดูภาพช้านะฮะเมื่อกี้รู้สึกเหมือนจะยิงไซก้อยด้วยนะ ไซก้อยด้วยนะโอ้โห นี่มันขิงเจอขิงนะเนี่ยเอามาคือช่องกว้างมากนะผมก็เลยหักเลี้ยวมาทางนี้นะ จะโหดไปไหนครับเนี่ยผมตัวไม่ทันว่ะสกัดทีหนึ่งนะแล้วก็จบเกมนี้ไปเลยนะแต่ว่านะในเมื่อผลออกมาเสมอนะเราก็ต้องไปต่อช่วงเวลาพิเศษกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะ หมุนเตะ เรียบร้อยฮะเลเวียนะฮะริเวียเลเวียถูกไหม ไปดูภาพช้านะฮะผมก็ลืมไปแล้วเหมือนกันว่าส่งยังไงเนี่ย ยิงอย่างช้าๆนิ่มๆฮะ จะมี ภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ช่องก็ถือว่ากว้างอยู่นะฮะเมื่อกี้ เรียบร้อยฮะโอ้โหกัวเรสอีกแล้วนะ อีกหนึ่งครั้งนะฮะ ส่งสวยมากนะฮะ มีคนสกัดอยู่หน้าแค่คนเดียวนะก็ผ่านมาได้แบบชิวๆนะฮะเพราะช่องที่วิ่งอยู่ก็ถือว่า กว้างกว้างมากนะแต่วิ่งเข้าไปหาไอ้คนสกัดทำไมวะเรา แต่ก็ถือว่าเข้าอยู่ดีนะฮะ จะได้อีกสักลูกหรือไม่นะฮะ หรือไม่ฮะไม่ไหวนะฮะแล้วก็จบเกม คือเวลามันมีนิดเดียวแล้วนะฮะก็เลยต้องยิงลูกแบบเมื่อกี้ไปนะฮะซึ่งจะเข้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะก็ถือว่าเราจบเกมไปนะที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปนะระดับ3ดาวนะฮะแรง95เช่นเดิมนะแต่เราจะเริ่มกันตั้งแต่10นาทีแรกนะและโดนนำอยู่แค่ 1-0 เท่านั้นนะก็ถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควรนั่นเองนะมาเริ่มกันเลย ริบบี้เลี้ยงนะส่งให้กับจูดสับขาหลอกและยิงฮะโอ้โห กว่าจะทำลูกได้1ลูกนะดูภาพช้านะฮะส่งให้กับจูดเบลลิงแฮมนะสับขาหลอกไปทีนึง ใช่ไหม เขาเรียกสับขาหลอกใช่ไหม ให้เพื่อนดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะทุบหลอกว่าจะไปอีกทางหนึ่งนะแต่มาอีกทางหนึ่งน่าจะเรียกถูกแหละ และในเมื่อจบการแข่งขันนะฮะเราก็ต้องมาแข่งจุดโทษกันนะฮะดินพันไปฮะ ทุกท่านอาจจะสงสัยว่าผมกำลังเคี้ยวอะไรอยู่นะขออภัยด้วยจริงๆแต่ตอนจันโจ้ฮะไปผิดทางฮะ พี่ปารี ยิงทางขวาครับ ต่อไปจูดไปยังแฮมผมรับทางซ้ายนะ เอ้ามันยิงพลาดฮะ เดี๋ยวจองฮะยิงทางขวาครับ ไม่ติดเซฟนะฮะยิงผ่านได้ เซฟทางซ้าย ยิงทางซ้ายฮะ และลูกไฮไลท์นะครับ ถ้าเขายิงพลาดก็จะจบได้เลยนะฮะสำหรับฟิลโฟเดนนะฮะ เพราะงั้นแล้วผมเซฟทางซ้ายครับผม ยิงพลาดปะ เอ้าอ๋อ ติดเซฟฮะแต่ว่า มันก็ยังเข้าประตูไปได้นะและไฮไลท์อีกครั้งหนึ่งนะฮะลูกที่5นะครับถ้าเรายิงเข้าก็ชนะไปได้เลยนะฮะ ทางขวาครับผม เอาแต่เซฟเฉยเลย และนะฮะรากิติกนะถ้ายิงพลาดก็ถือว่าแพ้ไปได้เลยนะครับ ผมจะเซฟไปทางขวานะฮะ เอ้ยกดทางขวาไม่ใช่เหรอ ผมกดทางขวาเมื่อกี้เฮ้ยมันยังไงวะงง ยิงทางขวาครับ เซกิโอบุสเกตนะฮะ ถ้ายิงพลาดก็ถือว่าพ่ายแพ้ได้เลยนะครับเซกิโอ เพราะงั้นแล้วเซฟทางซ้ายครับ เรียบร้อยโอ้โหแม่งเต็มทัดเต็มวาวฮะชนะครับผม คือบอกตรงนะว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะยากมากนะฮะเพราะว่าผมเล่นมาแล้ว3 ครั้งนะกว่าจะเพื่อนๆได้ดูไม่ผมเล่นทั้งหมด4 ครั้งนะฮะ อันนี้ไม่รู้คืออะไรนะรางวัลก็รับไปแล้วกันมีแพ็กอัตรา2ชิ้นนะฮะแล้วก็แต้ม L N Y 200ก่อนครับผม เอ้าไฮไลท์เฉยเลยโอ้โหมีไฮไลท์เฉยเลยฮะอังกฤษปีกขวาแมนซิตี้เฮ้ยแจ็คกิริตเหรอแจ็คกิริตครับโอ้ยโอ้ my god นะ แจ็คกิริต ต่อไปนะก็คือของขวัญ LNY เนาะ ก็อะไรบ้างเอ่ยก็มีนี่นะตรงกลางก็จะมี90ถึง97เนาะโอเคก็ถ้าเล่นมาได้ก็น่าจะง่ายอยู่นะฮะนี่ก็จะเป็นการเปิดแพ็คเนาะ1มันต่างกันยังไงวะ และตรงนี้นะก็มีสุ่มด้วยนะฮะเป็นใช้ ticket ในการสุ่มนะฮะซึ่ง90ขึ้นไปนะฮะแล้วก็มีฟิลโฟเดนที่เป็นไฮไลท์หลักเนาะ อ๋อไม่ได้90ทุกคนเนาะก็ที่น่าสนใจก็จะมีออริกี้นะฮะแล้วก็เป็น โฟเดนแค่นั้นเลย จริงๆแล้วผมอยากรู้นะฮะว่าไอ แพ็คพื้นฐานเนี่ย20อ๋อมีแพ็คพื้นฐานนะฮะ20นะแล้วก็แพ็คมาตรฐานนะซึ่งถามว่ามันต่างกันยังไงเนี่ยต้องไปรอดูกัน อ่านครับ อ้าวโอ้เงิน100,000นะฮะมันมีจอร์ดี้อันดาให้ด้วยเนาะ สุ่มได้นะมาครับแพ็คมาตรฐานครับ มาครับยังไง100,000นะฮะ ทั้งหมดใครก็ไม่รู้ และตรงนี้นะยังมีโทเก้นนักสัตว์ให้ด้วยนะเพราะงั้นเดี๋ยวเราขอแลกเปลี่ยนกันหน่อยนะ ซึ่งโทเก้นนักสัตว์นะฮะก็มาเอาที่สุ่มตรงนี้ได้นะฮะ1ชิ้นนะฮะ ไม่มีซ้ำด้วยนะสุ่มจะไม่มีซ้ำเด็ดขาดนะ สุ่มได้หมด12ครั้งนะ แล้วก็ตัวละครมีทั้งหมด12ตัวนะถ้าเพื่อนๆมีทั้งหมด12โทเก้นนะก็ถือว่าได้ฟิลโฟเนนแน่ๆใช่ไหมโอเคไปครับขอให้อะไรให้ค่าหน่อยครับผม มาครับมาครับลุยครับอ้าว เอาแบบนี้จะไปยังไงต่อเนี่ยเฮ้ย นักเตะ rank 70บวก1ครั้งฮะลองมาแลกเปลี่ยนดูเผื่อจะได้ของดีๆมาฮะอ้าวของดีเฉยครับ อังกฤษฮะ CB แมนซิตี้ สโต นะฮะ ก็ถือว่า โคตรสุด นักเตะ rank 70 11 คนครับผมไป มาครับ ของดีๆมีอยู่แล้วขอแค่พี่เรียกมา นักเตะคูณ2ฮะอ้าว คิมมินแจฮะ ขออีก ขออีก ขอของดีให้ข้าหน่อย ขอของดีๆ ของดีมาแล้วเว้ย อิตาลี CF ไอคอน โซล่าใครมันไปครับ ก็ถือว่าดีอยู่ ไป ขออีก ขออีก ของดี ของดี <laughs> มาครับ ไฮไลท์อีกแล้วว่ะ ไฮไลท์อีกแล้วครับท่าน โปรตุเกส ST เรอะไรนะ เรดันโซเชียลดัตนะโอ้อันเนซินวา ก็ถือว่า ไม่ได้ใช้นะฮะ ต่อไปนะนักเตะ top 85ถึง97 เนอะก็ปลดล็อกเลยใครก็ได้ไม่เล่นหรอกมาครับ ขอตัวดีๆให้พี่ซะหน่อยครับผม เลยครับไฮไลท์มาอ้าวไฮไลท์ไม่ขึ้นด้วย ชิลินนี่ฮะในประตูเอ้ยของดี อีกสักครั้งไป มาครับไฮไลท์หน่อย ไม่ขึ้นด้วย โอ้โห ขออีกขออีกผมโลภผมโลภขออีกขออีกนะครับ ขึ้นมายังไง ขึ้นไม่ขึ้นด้วย เฮ้ย
และนะสำหรับเพื่อนๆนะที่ขาดแต้ม FC นะอยากหาร้านเติมเกมออนไลน์ดีๆสักหนึ่งร้านนะฮะผมขอแนะนำเลยนะฮะร้านเติมเกมออนไลน์ PowerPay นะราคาดีถูกคุ้มครบทุกรสชาติเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอะไรนะ PowerPay ก็มีในราคาที่ถูกนะไม่ว่าจะเป็น Star Pass นะหรือว่าแพ็กเกจอื่นๆภายในเกมนะก็มีเพื่อนๆสามารถไปเลือกสรรกันได้เลยนะลิงก์อยู่ใต้ล่าง description นะครับจัดไปวัยรุ่น
ตรงนี้นะฮะมีนักเตะ 87 ถึง 97 อยู่นะ อย่างน้อยคิดว่าน่าจะมีสักคนหนึ่งที่ถึง rank 90 ครับผม สุ่มไป ข้อเสนอที่พลาดไม่ได้ครับผม มาครับ อ้าว เล่นลิ้นแน่น้อง เล่นลิ้นนะฮะ ไม่มีไฮไลท์เลย เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะว่าผมเนี่ยก็เล่น map ยูฟ่า เป็นประจำอยู่แล้วนะ ก็เลย มีแพ็กเกจในการสุ่มตรงนี้นะฮะโทเค็นก็ขอสุ่มซะหน่อย มาครับผม มาครับ เรียบร้อย นี่เป็น702ครั้งนะ ได้สุ่ม2ครั้งไป มา ก็น่าจะมีของดีพี่หน่อยแล้วเฮ้ย มาครับ มาว่ะ ไฮไลท์มาว่ะ เฮ้ย สเปน CB เรดัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ นาโชเฟอร์นันเดสนะ อีกสักแพ็คหนึ่งมา อีกสักแพ็คหนึ่งยังไงก่อน มาครับ อีกสักแพ็คหนึ่งไฮไลท์อีกแล้วว่ะ โอ้โห เยอรมัน กองกลางลุก ดอร์ทมุนด์
มาข้อหน่อยฮะโอ้โหย เอาว่ะแต่สุ่มมาก็ไม่ได้เล่นนะบอกก่อน โอเคต่อมาตรงนี้นะมีสุ่มถึง94ด้วยเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่านะแต่ว่าก็ขอสุ่มไปก่อน600ครับมาครับเสียงลงเลย มาฮะยังไงไฮไลท์ไม่ขึ้นด้วยโอ้อันเดนซินวาฮะ ซึ่งตรงนี้นะฮะมีสุ่มเช่นกันนะฮะเป็น89ถึง95เนาะนี่ก็95ที่เห็นนะก็เจ๋งๆทั้งนั้นนะเสียงไม่ไหวละ ก็เราสุ่มได้ทั้งหมด2ครั้งนะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้95ถึง4ตัวนะฮะแค่โอกาสนะแต่89ขึ้นไปมีแน่ๆ1ตัวครับจัดมาครับคู่แข่งดิวิชั่น2ฮะไฮไลท์ขึ้นมา เยอรมันใครเอ่ยกลางลุกอีกแล้วเรเวอร์คูเซน โอ้89กวนละ โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะฮะมาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่าครับผม โอกาสอีกหนึ่งครั้งครับของคู่แข่งดิวิชั่น2ครับ90ขึ้นมา90ขึ้นมาเนเธอร์แลนด์ ฮะ เมมฟิสเดไป89ฮะ การเซ็นสัญญาปริศนากลับมาอีกแล้วนะฮะ เอาว่ะ89 CB เหรอ งั้นขอให้ผมได้ใช้ไฮไลท์ในครั้งนี้ครับผมมาฮะไฮไลท์ในครั้งนี้โคลอมเบียฮะ CB แรง90คนนั้นก็คือ ทาดา
และตามสัญญาเดิมนะฮะ PVP นะนั่นเองนะแต่ว่าเราจะมาเล่น map แข่งกับบอทก่อนนะฮะ และทีมบอทที่เราต้องเจอไปในวันนี้นะก็ถือว่าตัวตึงพอสมควรนะเดี๋ยวเราไปเริ่มแข่งกับบอทกันก่อนเลยนะครับ อาทืบแย่งบอลมาได้ฮะเดี๋ยวหลบนิดนึงยิงเรียบร้อยฮะโทมัสเราไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นนะเดี๋ยวไปดูภาพช้ากันดีกว่านะ เดี๋ยวหลบนิดนึงนะกระชากหลบนิดเดียวก็เข้าไปแล้วนะ ดูภาพช้าจะจิ้มเราไม่ทันนะเจ๋งจริงๆเลย อาทืบทืบทืบกระตุกมากหลบเดียวยิงเรียบร้อยเข้าเฉยเลยนะฮะโอ้โหทั้งที่กระตุกขนาดนี้นะแต่ผมยิงเข้าแต่ผมนี่มัน เจ๋งจุดๆนะ ดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะหลบอาชืบชืบยิง มี slow motion ให้ดูด้วย และเกมก็จบไปนะที่เรียบร้อยนะปีดปีดปีดชนะ 2-0 ครับผม และนะก็ได้ถึงวันที่ทุกท่านรอคอยครับผม PVP แน่นอนครับ หาคู่ต่อสู้แป๊บหนึ่งนะเราจะมาเจอกันในด่านดวลตัวต่อตัวนะฮะใช่ไหมนะจำชื่อด่านไม่ผิดนะและดูเหมือนสถิติของผมนะจะสูงกว่าคู่แข่งนั่นเองนะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะ
ส่งฮะ เดี๋ยวหลบชึบชึบยิงปั่นเข้าเฉยเรียบร้อยงานนี้ ชิปเข้าตรงกลางยิงเข้าเป้าเรียบร้อย ส่งเลี้ยงส่งฮะ เพลงมายังไม่มาแต่ยิงเข้าไปแล้วฮะยังไงริเบรี่ เข้ามุมทุกดอกฮะงานนี้ไม่เหลือ ที่ว่างให้อยู่ชิปข้ามคันยิงเข้าเป็นไง ยังไงลูกนี้เข้าอีกครั้งหนึ่งนะลูกที่6ชิวๆแล้วงานนี้โทมัสจึบจับจึบจับยิงเข้าโอ้โห และลูกต่อไปนะอัพจับจับจับยิงรอเอาโดนสกัด ต่อมาเรื่องนี้ยังไงเหลือนาทีสุดท้ายเรียบร้อยฮะลอดขาแล้วยิงครับ เจ็บ
สำหรับวันนี้นะก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะก็วันนี้ก็ได้หนึ่งตัวละครมาใหม่นะก็คือทีโอฮานาเดสนะที่ย้ายไปฝรั่งเศสนั่นเองนะที่เหลือก็น่าจะเป็นตัวละครเก่าจากคลิปก่อนๆนั่นเองนะฮะ ก็ สำหรับเพื่อนๆนะที่เข้ามารับชมคลิปนะฮะใหม่ๆนะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะถ้าหากมีคอนเทนต์อะไรอยากให้ผมทำนะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับจะเป็น PVP map หรือยังไงก็ได้นะถ้าหากว่ามีเพื่อนๆดูนะฮะผมก็จะทำนั่นเองเนาะซึ่งก็ประมาณนั้น สำหรับวันนี้นะก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม เกม FC Mobile นะช่วงนี้ก็จะมาทีหน่อยนะก็รอรับชมคลิปได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับยาฮู